สวัสดีครับ ตอนนี้ผมคิดว่าหลายท่านนะครับ น่าจะมีคำถาม แล้วก็หลายท่านน่าจะมีความกังวลไม่มากก็น้อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนโควิด mRNA ที่เราเคยได้รับกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวออกมานะครับ บอกว่างานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่น พบว่าถ้าเกิดว่าท่านได้รับวัคซีนโควิด 3 เข็มเป็นต้นไปแล้ว มันจะมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งหลาย ๆ ชนิดเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายนะฮะ แล้วมันก็ดันไปประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่คุณอ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหัวใจ หลายคนก็คงจะมีการโยงไปว่าเอ๊ะการฉีดวัคซีนจะสามารถทำให้เป็นมะเร็งหัวใจในกรณีของคุณอ๋อมได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็หลายคนก็ฟันธงเรียบร้อยแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกันนะฮะ รวมทั้งหลายคนก็ย้อนนึกไปถึงข่าวต่างๆ เกี่ยวข้องกับมะเร็ง คนรอบตัว คนใกล้ชิด ดารา ว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตกันนะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แล้วหลักฐานต่างๆ เกี่ยวข้องกับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง รวมทั้งบุคคลซึ่งมีการวิเคราะห์เกี่ยวข้องกับมะเร็งต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณอ๋อมนะครับหรือกรณีอื่นๆ เห็นเขียนโพสต์เนี่ยมีการแปะงานวิจัยต่างๆนะหลายงานเลยทีเดียวมาเป็นหลักฐานนะครับ ผมก็จะเอาเรื่องงานพวกนี้มาเล่าให้เราฟังนะครับว่าในงานพวกนั้นเขาว่าอะไรกันบ้าง เราสามารถสรุปอะไรจากงานต่างๆ เหล่านี้ได้บ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอบอกอย่างนี้ วันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาบอกว่าตัววัคซีนท่านควรจะฉีดหรือไม่ควรฉีดนะครับ แต่ผมจะมาว่ากันด้วยหลักฐานเลยดีกว่า ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นที่กำลังเป็นข่าวดังในขณะนี้นะครับ งานวิจัยตัวนี้ผมเปิดอยู่นะครับ มันชื่อว่า Increased Age Adjusted Cancer Mortality After the Third mRNA Lipid Nanoparticle Vaccine Dose During the COVID-19 Pandemic in Japan นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ผมได้เคยเอามาอ่านวิเคราะห์ให้ฟังในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะฮะ ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าต้องการฟังรายละเอียดนะ แต่ย่อๆจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่ผมอ่านเนี่ย เราพบว่ามีข้อบกพร่องมากมายมหาศาลนะครับแล้วมีอคติค่อนข้างที่จะเยอะ แต่หลายคนเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยงานขนาดนี้เนี่ยถ้าได้รับการตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Serious ซึ่งเป็นหนึ่งในวารสารเครือของ Nature ที่เรียกได้ว่าเครือ Nature เนี่ยเป็นวารสารทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลกแหละนะครับ ถ้าอยู่ในเครือของเขาก็น่าจะต้องเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ได้ดีถูกไหมครับ แต่มันไม่ได้การันตีครับว่าท่านตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นงานที่ดีหรือไม่ดี เราต้องเข้าไปอ่านกันอีกทีครับนะแล้วบุคคลที่อ้างงานวิจัยชิ้นนี้ก็ยังเขียนแปะไว้ในโพสต์ที่เขาโพสต์ด้วย แต่ท่านรู้อะไรไหมครับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยถูกถอดออกแล้วครับ ถูกถอดออกจากวารสารนี้เรียบร้อยแล้วครับนะงานวิจัยตัวนี้ตีพิมพ์เมื่อเดือนเมษายนปีนี้นี่แหละนะฮะเดือนพฤษภาผมเอามาวิเคราะห์ให้ท่านฟัง แล้ว รู้ไหมครับ เดือนมิถุนายนถูกถอดออกแล้วครับ ถูกถอดออกเรียบร้อยแล้วครับนะวารสารดังระดับโลกแบบนี้ถ้ามีคนร้องเรียนไปว่างานวิจัยมันเขียนไม่ถูกต้องมีข้อกังขาเยอะมีอคติเยอะเนี่ยเขาก็จะต้องตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาอย่างเร่งด่วนแล้วดูซิว่ามันเป็นไปตามที่ผู้ร้องเรียนเขาบอกหรือไม่ถ้ามันเป็นไปตามนั้นเขาก็จะทำการถอดออกครับ นะวารสารเหล่านี้ไม่สามารถที่ท่านจะไปซื้อหรือจ่ายเงินเพื่อเอาไปตีพิมพ์ได้นะเพราะนี่คือวารสารหนึ่งในที่ดีที่สุดในโลกท่านไม่สามารถใช้เงินเพื่อไปซื้อได้เหมือนวารสารบางชนิดนะครับ ดังนั้นกรณีนี้มันบอกอะไรเราบ้าง มันบอกว่าสิ่งที่ผมเคยอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยว่าช่องโหว่งานวิจัยชิ้นนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็สรุปแบบนั้นไม่ได้ด้วยนะครับแล้วนี่ถึงถูกถอดออกไปถ้าท่านกดลิงก์ที่บุคคลดังกล่าวเนี่ยทิ้งไว้ให้ท่านนะในข้อความยาวๆถ้าท่านเพียงแต่สงสัยสักนิดนึงแหละว่างานวิจัยที่เขาเอามาอ้างอิงเนี่ยมันคืออะไรกดเข้าไปอ่านสักนิดนึงอ่ะแค่นี้ท่านจะเห็นแล้วครับมันเขียนเลยครับ นี่ this article has been retracted ถูกถอดออกแล้วครับนะ ดังนั้นเนี่ย มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า เราไม่มีหลักฐานว่าการฉีดวัคซีนมันทำให้เกิดมะเร็งนะครับและที่สำคัญคืองานวิจัยชิ้นนี้จากญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกรวมทั้งมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดประเทศหนึ่ง เราเชื่อที่ตัวบุคคลที่ทำไม่ได้แล้วครับเราเชื่อคนที่เอามาพูดไม่ได้เราเชื่อที่ตำแหน่งไม่ได้เชื่อที่ตำแหน่งศาสตราจารย์ประเทศนักวิจัยดีเด่นหรืออะไรก็แล้วแต่เชื่อไม่ได้แล้วเราต้องลงไปดูที่เนื้องานนะฮะและนี่เป็นตัวที่บอกชัดเจนว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้น และที่เหลืออื่นๆล่ะ นะครับผมเห็นในโพสต์เนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีการแปะลิงก์ต่างๆเกี่ยวข้องกับงานวิจัยว่าเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วมันพูดเกี่ยวกับอะไรไว้นะฮะ ตัวแรกนะครับงานวิจัยนี้บอกว่า S2 subunit of SARS nCoV-2 interacts with tumor suppressor protein P53 and BRCA and in silico studies นะครับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะดู ส่วนประกอบของไวรัส นะครับโปรตีนหนามที่เรียกว่า S2 ของไวรัสเนี่ยว่ามันมีความเกี่ยวข้องแล้วไปยุ่งย่ามอะไรกับยีนที่มันเกี่ยวข้องกับมะเร็งก็คือ P53 กับ BRCA หรือไม่นะครับ แต่ทั้งหมดนี้คืออะไรแค่คุณอ่านชื่อคุณก็รู้แล้วครับว่ามันเป็นการทดลองกับตัว ไวรัสไม่ใช่โควิดครับไม่ใช่วัคซีน เป็นการทดลองกับตัวไวรัสครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปอ่านโพสต์ของบุคคลที่โพสต์ยาวๆเนี่ยนะครับเขาพูดถึงเรื่องวัคซีนทุกประการเลยว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โดยอ้างเหล่านี้มานะฮะแต่นี่ผมดูก็รู้แล้วครับงานวิจัยชิ้นนี้ไม่สามารถเอามาอ้างได้เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานทดลองเกี่ยวข้องกับวัคซีนเลยสักนิดเดียว นะครับ แล้วเราจะสรุปว่าเฮ้ยเชื้อมันทำให้เป็นแบบนี้แล้ววัคซีนจะต้องทำให้เป็นแบบนั้นด้วยโดยเหตุผลที่ว่าก็วัคซีนก็มีหนามเหมือนกันนี่นา หรือวัคซีนทำให้เกิดการสร้างหนามขึ้นมาในร่างกายก็ไม่ได้ครับมันไม่ใช่อย่างเดียวกัน นะฮะ ผลก็ไม่เหมือนกันดังนั้นการเอางานวิจัยเหล่านี้อันนี้มาอ้างก็ ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นไม่สามารถสรุปได้ว่าวัคซีนมันดีหรือไม่ดีนะครับ งานต่อมา Spikeopathy COVID-19 spike protein is pathogenic from both virus and vaccine mRNA งานตัวนี้เนี่ยเขาเขียนบอกว่า ตัวโปรตีนหนามเนี่ยทำให้เกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหนามที่เกิดจากตัวไวรัสหรือวัคซีน mRNA ฟังดูแล้วก็ดูน่ากลัวถูกไหมครับอาจจะเป็นทั้งไวรัสก็ได้หรือเป็นจากวัคซีนก็ได้ แต่คุณรู้ไหมครับถ้าลงไปอ่านสักนิดหนึ่งเนี่ยงานวิจัยเนี่ยไม่ใช่งานวิจัยครับมันเป็น review article เป็นความคิดส่วนบุคคลดังนั้นไม่มีการทดลองใดๆทั้งสิ้น ในงานชิ้นนี้ ไม่มีการมีตัวอย่าง2ตัวอย่างมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ดูซิว่าอันนี้ฉีดวัคซีนอันนี้ไม่ฉีดอันนี้ เราตามไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีการทำแบบนั้นครับคือคิดขึ้นมาล้วนๆนะครับคนเราสามารถคิดได้นะครับมีความคิดออกนอกกรอบได้ทั้งนั้นจะคิดว่าวัคซีนโควิดมันทำให้เป็นมะเร็งก็สามารถคิดได้นะครับแล้วก็หาเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนก็ได้แต่ เราจะบอกว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่เราต้องเอามาทดลองครับถ้าเราไม่ทดลองคุณบอกไม่ได้ครับจากหลักฐานอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอามาบอกได้เลยว่าในสิ่งที่เขียนเนี่ยมันจะเชื่อได้แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้เอามาบอกอะไรเกี่ยวข้องกับวัคซีนได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของแต่ละคนดังนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณจะเอาความคิดเห็นของคนเหล่านี้มาบอกว่าวัคซีนไม่ดีถ้าอย่างนั้นผมก็คิดอะไรก็ได้สิบอกว่าวัคซีนมันดี ถูกไหม แต่บังเอิญผมไม่เอาความคิดส่วนตัวมาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่เราเอาหลักฐานที่ไม่ใช่หลักฐานของผมด้วยเป็นหลักฐานของ คนที่โพสต์นะฮะถ้าใครจะเข้าไปอ่านสักนิดนึงก็จะทราบได้ว่ามันไม่สามารถเอามาอ้างแบบนั้นได้ ไปต่อกันที่อันต่อมานะครับ อันนี้เริ่มมีเค้าหน่อยละ Detection of recombinant spike protein in the blood of individual vaccinated against SARS-CoV-2 possible molecular mechanisms คืออันนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าถ้าคนไหนที่ได้รับวัคซีนโควิดเข้าไปเนี่ยเราตรวจเจอว่ามีโปรตีนหนามอยู่ในเลือดได้นานมากนะครับแล้วในนี้เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยตรวจเจอได้ถึง187วันแล้วเขาก็พยายามอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ การอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นเขาไม่ได้ทดลองครับ เขาทดลองแค่ว่าเจอนานแค่ไหน นะ ทีนี้เราฟังดูเราอาจจะตกใจ เฮ้ยโปรตีนหนามมันเจอนานขนาดนั้นเลยเหรอ187 วันนี่คือ 6 เดือนเลยนะ มันอยู่ในร่างกายของเรา มันก็ต้องมีปัญหาสินะ แต่ถ้าคุณเรียนสาย Basic Science มาหรือเข้าใจกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราจะเข้าใจอะไรมากกว่านั้น เพราะว่า โปรตีนหนามที่อยู่ในนั้น คุณคิดต่อไปได้เลยครับ มันเป็นโปรตีนหนามเดี่ยวๆ หรือมันกำลังจับอยู่กับเซลล์อะไรสักอย่างอยู่ ถ้าเกิดมันกำลังจะจับกับเซลล์สักอย่างอยู่ เช่นเซลล์เราเห็นโปรตีนหนามเรากินมันเข้าไป แล้วเราไปตรวจเราก็เจอโปรตีนหนาม แต่โปรตีนหนามนั้น ไม่มีอันตรายใดทั้งสิ้น เพราะมันโดนเซลล์เราจัดการไปแล้วครับ หรือบางทีมันจับอยู่กับแอนติบอดี คือเราฉีดวัคซีนให้ร่างกายเราสร้างแอนติบอดีมาจับกับอะไร โปรตีนหนาม จับเสร็จแล้วมันกลายไปเป็นอะไร ก้อนที่เรียกว่า immune complex ระหว่างโปรตีนหนามและ ตัวแอนติบอดี จับกันเสร็จปุ๊บ แล้วเราวัดได้ วัดไอ้นี่ได้ ก็มันยังอยู่ในเลือดแต่อะไรรู้ไหม มันไม่ทำอันตรายอะไรแล้วครับ เพราะมันโดนจับเรียบร้อยแล้ว นะ เหมือนอะไร เหมือนว่าสมมุติว่าคุณเดินไปถนนเส้นหนึ่งแล้วมีผู้ร้ายอยู่สัก10คนนะ ผู้ร้ายทั้งหมดเนี่ยโดนตำรวจจับหมดแล้ว ใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะทำอันตรายใครได้อีกต่อไปแล้ว แต่เขายังนั่งอยู่ตรงนั้นนะ เขายังนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ 2-3 วันเขายังอยู่ที่เดิมเลยนะ ถามว่าเฮ้ย3วันนี้เราไปเจอโจร มีคนมาเล่าบอกว่าเนี่ยเจอโจร10คนอยู่ตรงนั้นละ3วัน เราจะกล้าไปตรงนั้นไหม ถ้าคนคิดเฮ้ยตรงนั้นไม่มีโจร10คนอยู่ตั้งนั้น3วันเราอย่าไปดีกว่าเดี๋ยวโดนปล้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเอารูปถ่ายมาดูสิ โอ้มันโดนมัดโดนตำรวจจับมัดมือเรียบร้อยแล้วใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้วไปไม่มีปัญหานะครับ แต่งานวิจัยตัวนี้ไม่ตอบตรงนั้นครับ มีแค่คิดเฉยๆ ดังนั้นไม่สามารถเอามาอ้างอะไรได้อีกเช่นกันนะฮะ ต่อไปงานอะไรที่เขาเอามาอ้างอีกนี่ Toll-like receptors from the perspective of cancer treatment คือตัวนี้ Toll-like receptor มันเป็นตัวรับตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของมะเร็ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือเป็น review article อีกแล้ว คือเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนเลย อันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย ไม่มีเลยนะฮะ นั้นเราจะเอาตัวนี้มาอ้างว่าวัคซีนมันทำให้เกิดมะเร็งหรืออะไร มันก็ใช้ตัวนี้อ้างไม่ได้ครับ นะ ต่อมาที่อาจารย์คนนี้เข้ามาอ้างมีอะไรอีก มีนี่ ขึ้นต้นด้วยคำว่า review เลยครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย review นี่ก็จบเลยครับ คุณไม่ต้องอ่านเลย จบแล้วว่าอันนี้ไม่สามารถเอามาอ้างได้ เขียนว่า review N1 methyl pseudouridine friends or foe of cancer ก็คือสารตัวนี้ N-methyl pseudouridine ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นถ้าวัคซีน mRNA เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งได้แน่นอน แต่คุณอย่าลืมครับ นี่คือ review paper review paper review article เนี่ยหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราไปเอาหลักฐานหลาย ๆ อย่าง นะครับ มาประกอบกัน เหมือนเราเขียนรายงานส่งอาจารย์อย่างเงี้ย เขียนประวัติศาสตร์ประเทศรัสเซียอย่างเงี้ย คุณไม่ได้อยู่ที่ประเทศรัสเซีย คุณไม่ได้ทดลอง คุณไม่รู้จักคนประเทศรัสเซีย คุณไปเอาข้อมูลรัสเซียมาจากไหน ก็อาจจะดูจากหนังสือประวัติศาสตร์ ดูที่ว่ามีใครเขียนไว้บ้าง ดูซิว่าใน YouTube มีอะไร ดูซิในเว็บไซต์ประวัติศาสตร์เขาเขียนว่าไง แล้วก็เอาข้อมูลจากหลายๆแหล่งมารวมกันนะ แต่มันถูกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ Review paper เนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นการรวบรวมความรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นมาพูดนะ แต่ ใครที่จะอ่าน review paper review article เนี่ยต้องระวังไว้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเชื่อด้านใดด้านหนึ่ง เขาก็จะรวบรวมเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับด้านที่เขาเชื่อมารวมกันกระจุกเดียว ส่วนในงานที่เขาไม่เห็นด้วยไม่เชื่อเนี่ยเขาทิ้งมันไว้ไม่เอามาพูด นั่นคือข้อควรระวังของ review article ครับ แล้วนี่แหละคือเหตุผลที่เราไม่สามารถเอา review article มาเป็นเหตุผลสนับสนุนในสิ่งที่เราพูดได้ โดยเฉพาะถ้าเราจะสนับสนุนว่าวัคซีนมันดีหรือไม่ดีเกิดมะเร็งหรือไม่เกิดมะเร็งครับ ดังนั้นนี่ใช้ไม่ได้แหละนะฮะ อันสุดท้ายนี่ antibody dependent enhancement unavoidable problems in vaccine development ตัวเนี้ยตัว vaccine development ตัวนี้นี่คือเป็นการพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันจะต้องเจอกับปัญหาหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า ADE antibody dependent enhancement นะครับ นี่ก็เป็น review article อีกแล้ว ดังนั้นจะเห็นว่าในโพสต์ของอาจารย์ท่านนี้นะครับ เขียนไว้ร่ายยาวมากเลย โดยบอกว่าตัววัคซีนโควิดทำให้เกิดมะเร็งนะครับ แล้วก็หาเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนเป็นคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียผมรู้แหละว่าหลายๆคนเนี่ยเจตนาดี ผมเชื่อเลยนะว่าอาจารย์ท่านนี้เจตนาท่านดีมากแน่นอน เพราะว่า เราต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ เราต้องการเตือนคนที่เรารักนะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็อยากจะบอกนะ แต่เดี๋ยวนี้ คือมันต้องเข้าใจเพิ่มไปกว่านั้นก็คือหลักฐานที่เราเอามาใช้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนนะครับ คุณจะต้องเอาหลักฐานที่มันเหมาะสมถูกต้องแล้วไม่สรุปเกินกว่า หลักฐานที่เรามี นี่เป็นเบื้องต้นของงานวิจัย ถ้าเกิดว่าเป็นนิสิตนักศึกษาที่เริ่มทำงานวิจัยใหม่ๆ เวลาสรุปงานวิจัยเนี่ยอย่าสรุปเกินข้อมูลตัวเองเด็ดขาด อย่าทำเด็ดขาดนะครับ นี่เป็นจรรยาบรรณที่ถูกต้อง นะ สมมุติถ้าเราเป็นอาจารย์มาอ่านงานวิจัยของเด็กเนี่ยนะฮะ แล้วเราเห็นเด็กสรุปเกินเนี่ยเราก็บอกว่าเอ้ยน้องอันนี้ไม่ได้ละ น้องต้องเขียนใหม่นะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากว่ามันไม่รับผิดชอบต่อตัวเอง มันยังไม่รับผิดชอบต่อผู้อ่าน แล้วถ้าอาจารย์ท่านไหนอ่านงานวิจัยแล้วผ่านไปได้นะ ให้คนอื่นเข้าไปอ่านอีก แล้วงานวิจัยมันไม่ดีนะ เสียเลยครับ เสียแหลกเลยนะ ดังนั้นในกรณีนี้คือผมต้องขอบอกนะครับด้วยความเคารพจริงๆว่าที่ท่านเขียนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะหลักฐานทั้งหมดมันใช้ไม่ได้เลยตั้งแต่แรกแล้ว เพราะหลักฐานอันแรกผมก็บอกแล้วว่าข้อช่องโหว่คืออะไร แล้วไม่ใช่ผมที่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นนะ ทาง journal หรือวารสารทางการแพทย์นี้เขาก็เห็นด้วยกับผม เขาก็เลยถอดออกครับ นะมันไม่มีเหตุผลอื่นที่จะถอดออกนะ คนปกติถ้าได้ส่งงาน review paper หรืองานวิจัยอะไรเนี่ยไปลงวารสารที่ดังๆแบบนั้นได้เนี่ยเขาไม่อยากถอดออกเองหรอก ยกเว้นจะโดนบังคับให้ถอดออกด้วยเหตุผลแบบนี้แหละนะไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแน่นอนถ้าวารสารระดับที่มัน แพงๆขนาดนั้นแล้วนะแล้วแบบวารสารดีขนาดนั้นเนี่ยไม่โดนที่เรื่องเงินจะมาเกี่ยวข้องแน่นอนนะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะเล่านะครับก็คือเรื่องของคุณอ๋อมอรรคพันธ์ซึ่งแน่ใจว่ามีคนสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่าเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ในคลิปเรื่องที่ผมวิเคราะห์คุณอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องแต่มันมีเหตุผลครับว่าทำไมไม่เกี่ยวข้องนะครับข้อแรกนะหลักฐานบนโลกนี้ทั้งหมดยังไม่มีงานวิจัยชิ้นไหนที่อ่านแล้วชี้ชัดได้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับมะเร็งนะครับ ข้อที่2มีคนทักท้วงว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยนะ มันมีคนที่เป็นมะเร็งรอบๆตัวเราอะมันต้องเป็นโควิดมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแหละนะ แต่ข้อแรกคุณจะโทษโควิดวัคซีนอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณต้องโทษอะไรอีก โควิดตรงๆเลยเชื้อโควิดกับโควิดวัคซีนมันมาคู่กันมาพร้อมกันคุณจะรู้ได้ยังไงว่าตกลงแล้วอะไรที่ทำให้คุณเป็นมะเร็งถ้ามันจะเกี่ยวข้องกันนะ แต่เอาเข้าจริงๆไม่มีใครรู้ด้วยว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องด้วยหลักฐานปัจจุบันนี้มันอาจจะเกี่ยวก็ได้ผมไม่ได้พูดว่าไม่เกี่ยวนะแต่ไม่มีหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้มีแต่สิ่งที่คุณคิดในหัวเท่านั้นแหละที่คิดบอกว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง นะฮะหลักฐานไม่มีนะ และอย่างเมื่อกี้เอาหลักฐานผมว่ามากางให้ทุกคนดูเนี่ยไม่มีอันไหนที่ใช้ได้สักอันเลย นะครับว่าเกี่ยวอะไรกับมะเร็งไม่มีนะ นะครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะที่เราบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วเนี่ย สัญญาณแรกเนี่ย มันมาจากหน่วยงานใหญ่ๆเช่น ทาง Vaccine Adverse Event Reporting System หรือ VAERS นะครับของ CDC คุณรู้ไหมว่าที่เรารู้ว่าวัคซีน mRNA โควิดเนี่ยมันทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ก็มาจากเว็บไซต์อันนี้ นะเว็บไซต์อันนี้เป็นตัวชี้ว่ามีสัญญาณบอกแล้วนะว่าวัคซีนโควิดมีปัญหานะเราต้องมาตรวจดูซิว่าปัญหาตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นสัญญาณปลอม นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดก็เลยพบว่าตัวเนี้ยวัคซีนโควิดทำให้เกิดจริงๆตอนนี้คนต่อต้านวัคซีนก็เฮขึ้นมาเลยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้คนต่อต้านวัคซีนกลุ่มเดียวกันก็เห็นว่าเอ้ยไอ้วัคซีนเนี่ยถ้าเราไปดู VAERS นะครับมันก็มีอีกหลายๆอย่างที่มันทำให้มีปัญหาเนี่ยเขาก็พยายามจะหยิบยก ไอ้เว็บไซต์อันนี้มาบอกว่านี่เห็นมันเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นเต็มไปหมดแต่แน่นอนครับเขาคนไปตรวจซ้ำก็พบว่ามันเป็นสัญญาณปลอม มันไม่ได้ทำให้เกิดภาวะแบบนั้น เรื่องนี้มันสอนอะไรเรา ข้อแรกนะ คนที่ต่อต้านวัคซีนเป็นคนเลือกเว็บไซต์นี้มาประกาศเองนะ แล้วพอเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันใช่ท่านก็เชื่อแต่พอวิเคราะห์บอกไม่ใช่ท่านไม่เชื่อ อันนี้คือท่านมีอคตินะ ถูกไหม แล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเว็บไซต์อย่างนี้ ถ้าเราจะ เชื่อมันมากๆเพราะท่านเป็นคนยกมาเองตั้งแต่แล้วเกิดโน่นเกิดนี่มันก็ต้องมีวิจัยตรงนี้บอกว่าเกิดมะเร็งของหัวใจเพิ่มขึ้นสิ ไม่มีครับ ไม่มีนะ ดังนั้นกรณีของคุณอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยก็ ข้อแรกเลย หลักฐานไม่มีตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเกี่ยวอะไรกัน อีกอย่างหนึ่งคนก็บอกว่าก็เนี่ย มันเพิ่งจะมีโควิดไม่นานเราฉีดวัคซีนมันก็ต้องเกี่ยวฉีดแล้วมันถึงเป็น นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในทางการแพทย์เราต้องรู้จักคำว่า confounder หรือตัวกวนนะครับ ตัวกวนตัวนี้เนี่ย แล้วเราก็ต้องรู้ไปอีกอย่างหนึ่งคือ temporality ไม่สามารถ infer causality ได้หมายความว่าคุณเจออะไรมาก่อนหน้านี้ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหา นะครับตัวอย่างคลาสสิกที่สุดซึ่งเวลาที่เราอยู่อเมริกาแล้วเราได้เรียนกันก็คือว่ามี ตัวอย่างบอกว่า หน้าร้อนเนี่ยเราขายไอติมเยอะ แล้วคนกินไอติมแล้วปรากฏว่ามีคนจมน้ำเพิ่มมากขึ้น เราเลยสรุปว่าไอติมทำให้เกิดการจมน้ำท่านว่าจริงไหม ไม่จริงถามว่าทำไม เพราะว่ามันหน้าร้อนคนเลยว่ายน้ำเยอะขึ้นความร้อนทำให้คนอยากว่ายน้ำความร้อนทำให้คนอยากกินไอติม นะครับถ้าคนมันร้อนและอยากว่ายน้ำโอกาสการจมน้ำก็จะสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทั้งหมดสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำให้คนจมน้ำมากขึ้นก็คือความร้อนที่ทำให้คนไปว่ายน้ำไม่ใช่ไอติม แต่ถ้าท่านสรุปผิดเหมือนกรณีเนี้ยบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วต้องเป็นหัวใจเป็นมะเร็งแน่ๆเลยหรือเป็นโรคหัวใจแน่ๆเลยท่านกำลังบอกว่าไอติมทำให้จมน้ำอยู่ครับ ซึ่งก็ไม่ถูกต้องนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ท่านต้องเอาเหตุผลตรงนี้มายืนยันนะครับคือมีคนท่านหนึ่งซึ่งเห็นด้วยกับคนโพสต์เนี่ยก็จะบอกว่าผมงงมากเลยว่าทำไมคนถึงคิดว่าวัคซีนโควิด mRNA ไม่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง คือท่านไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่าผมก็งงท่านเหมือนกันว่าเหตุผลกลใดที่ท่านเอาเนี่ยจับแพะชนแกะจนกระทั่งออกมาเป็นแบบนั้นได้โดยที่ท่านลืมกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ไปหมดแล้วว่ามันควรต้องคิดยังไงนะฮะตัวกวนพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงหลักฐานเนี่ยคือเรามีหลักฐานทางงานวิจัยแค่ไหนหลักฐานนั้นเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับหลักฐานทางสถิติแค่ไหนก็ไม่มีนะครับรวมทั้งท่านที่เชื่อก็บอกว่าโอ้สองคนนี้เขาเป็นระดับ อาจารย์ที่มีความรู้ความเข้าใจ เฉพาะทางสูงมากเลยแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น CDC WHO หรืออะไรพวกนี้นะครับเขามีคนที่เชี่ยวชาญระดับเดียวกันหรือสูงกว่าปริมาณมากกว่ามหาศาล นะครับก่อนเขาจะออกมาพูดเขาต้องดูหลักฐานให้มันชัดเจนก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วเขาถึงจะออกมาประกาศ นะไม่ใช่อยู่ๆฉันอยากจะประกาศอะไรก็ประกาศเพราะว่าคนคนเดียวต่อให้ท่านเป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลนะก็ไม่เท่าคนที่ได้รางวัลโนเบล100 คนรวมกัน ยังไงก็สู้ไม่ได้ ถูกไหมฮะดังนั้นสำหรับผมผมก็เลยต้องรอดูซิว่าหน่วยงานใหญ่ๆที่เป็นหน่วยงานอิสระเนี่ยนะครับเขาจะมีคำชี้แจงสิ่งเหล่านี้ว่าอย่างไรแล้วเท่าที่เราไปดูเนี่ยก็ไม่ได้มีคำชี้แจงอะไรแบบนั้นนะฮะ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจบด้วยประโยคนี้คือหลายคนอยากจะออกมาบอกหมอว่าหมอต้องพูดความจริงนะครับ ออกมาบอกความจริงสิว่าวัคซีนมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมต้องขอบอกอย่างนี้ด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ ความจริงเนี่ยมันมีแค่ความจริง2แบบนะความจริงที่มันเป็นความจริงแท้กับความจริงที่ท่านอยากได้ยิน บังเอิญความจริงที่ผมพูดเนี่ย มันมาจากหลักฐาน ที่อ่านและพิจารณากลั่นกรองออกมา มันไม่ใช่ความจริงที่ถูกใจของท่าน ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยแต่ว่า โลกมันเป็นแบบไหนผมก็ให้ข้อมูลแบบนั้นและที่สำคัญข้อมูลที่ผมให้ทั้งหมดนั้นผม ทำมาเพื่อครอบครัวของผมเอง ครั้งแรกที่ผมทำ YouTube ขึ้นมา เพื่อที่ผมจะให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่พ่อแม่พี่น้องครอบครัวญาติมิตรของผมเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าผมจะขายของ ไม่ได้หมายความว่าผมต้องการหวังดังอะไรแต่ผมต้องการให้พ่อแม่พี่น้องหรือคนที่ผมรักเนี่ยรู้อย่างเดียวกันให้หมดสิ่งที่ผมพูดไปผมก็จะทำด้วย นะฮะถ้าถามวันนี้ว่าผมยังฉีดวัคซีนโควิดอีกไหมผมก็ฉีดต่อ ถ้าถามว่าพ่อแม่ผมควรจะไปฉีดวัคซีนอีกไหมผมก็จะบอกว่าฉีด นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะฮะ เรื่องนี้มันยังอีกยาวไกลนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆมากมายความรู้ในวันนี้ของผมมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ นะอาจจะมีความรู้ใหม่ที่ทำได้อย่างถูกต้องแล้วตอนนั้นเราก็ต้องเอามันมาพิจารณากันเป็นเรื่องๆนะครับจะบอกว่าเห็นไหมตอนนั้นก็พูดถูกตอนนี้พูดผิดมันไม่ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลใหม่ๆมันจะมีอะไรออกมาบ้างแต่ตอนนี้จากข้อมูลที่ผมเปิดให้ทุกท่านดูทุกอย่างเนี่ยรวมทั้งที่ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยท่านก็คงจะรู้นะครับว่า มันมีปัญหา อย่างไรได้บ้างนะครับ นี่แหละก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรในเรื่องนี้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับเราอย่าเพิ่งตกใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเวลาที่เราได้ยินอะไรมาเราก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบผมรู้นะครับว่าหลายคนเนี่ย เวลามีความเจ็บป่วยแล้วก็อยากจะหาเหตุผลนะเราอยากจะโทษอะไรสักอย่างโทษใครสักอย่างแต่ว่าบังเอิญ มันไม่เป็นแบบที่เราคิดนะครับโลกของเรามีความจริงเพียงแค่หนึ่งเดียวผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ว่าด้วยหลักฐานที่มีในยุคปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมพูดผมพูดตามหลักฐานนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ